อนุญาตเสียดาวเด้อ เอาหนึ่งสองสามสวัสดีครับ จากจากใจ M วันครับผม มือเหนียวเมืองง่วงงามของเสียมันครับ โอ้ยตัวใหญ่ถือว่ามันสร้าง เอามาทางไหนเด้อเสีย เอามาทางไหน
อ่าได้อำนาจ
โอ้ ตัวละเท่าไหร่ล่ะ ว่ามัน
ตัวละแสนหา
ฮะแสนห้า หรือแปดแสนห้า
แสนหา
แสนห้า
โอ้มันแปดแสนห้าสู่คุ้ยบ่ได้เด้คุ้ยตัวละเศร้าล้านก็เห็นบ่ในคลิปนั่น
มันก็ดูอะไรแล้ว
โอ้โหงัวสวยงามครับผมตัวแม่แล้วตัวผู้บ่ดาว
ตัวแม่
โอ้
ม่าน
เนี่ยม่านนี่ก็ม่านนี่
จักเดือน ม่าน
จักเดือนแล้วแกสิได้กินโอ้บิดกันว่าเนาะรถผม
ม่านสามเดือน
ครับผม สิปล่อยเท่าไดล่ะครับหัวหน้าหัวหน้าดาว สิปล่อยเท่าใด หรือบ่ปล่อย
แสนหาพอพอเทื่อนม่านพร้อม
โอ้ ม่านพร้อม ว้ายมันก็สิได้หาเงินมาเอาแล้วถ้าอยากได้นี่ กู้เด้
ฝากทีมงาน มาหา มาเบิงมาส้ม
ครับผมอ้าวอธิบายไปครับเจ้าของงัวครับ
สุดยอดละอีสานไงนี่
เออ จ้าใจก็อยากได้อยู่ครับจ้าใจทุกข์ครับ
<laughs> บ่ได้ทุกข์หรอกบ่มีเงินซื้อ
กันนั่นละเอิ้นว่าทุกข์
มันไม่มีเวลา
อ่า เมียก็เป็นครูผัวก็เป็นตำรวจ
เออ
จักสิสวนยางก็สวนยางเนี่ยบ่นี่ขี่ยางเองแต่กดเข้าตามัน ฮู้เบิดวิธีเฮ็ดยางแล้วบัดนี้โอ้ยบักอันเงินมันในปากฝากปลาบักแง้วตัวนี้ว่ะ
โอ้ย
น้ำกรดเข้าตาจักสารพัดสารเพเสือผ้าได้ขาดเบิดน้ำกรดกัดน้ำกรดกัด อีหยังล่ะวะว่าสิมาถ่ายเรื่องงัวกลายเป็นเรื่องยางแล้วบัดนี้ ตัวละตัวน้อยนี่ตัวน้อยนี่ตัวแม่ตัวผู้ครับเสียครับผม
ตัวแม่
ตัวแม่ลูกอีนี่
เอาใส่แล้วมาสมมันเลยบัดนี้ สั่งมาเลยบ่
ดังเอฟ
กรุงเทพบ่น่ะ
เอเอฟ เอ เอฟ สามห้าบอก
โอ้อันไผเฒ่าหนึ่งมื้อไปพัฒนาบ่คันไหลเรามีอยู่แล้วว่าเราพร้อมสิมาผสมให้แล้วว่าเฒ่าคนรอดอก
เดือนที่แล้วเดือนหยังวะ พฤษภาคมบ่ ฮะ
ผ้า
มิถุนาเอ่อเดือนนี้เดือนมิถุนาเนาะพฤษภาเดือนพฤษภาเดือนก่อนน่ะ
โอเคเขาเรียนให้ก่อน
ครับแค่นี้นะครับขอบคุณได้หลายครับเออเจ้าภาพนะครับเด้อครับ
ครับครับ
ครับผมครับผมมีเงินสิ เอาไปเลี้ยงลิ้นนี่ดอก
เดี๋ยวจะไปหาเหยียดเจ้า